เฮ้ยได้ของ mozambique แล้วเว้ย เออ
ไม่ใช่แก๊สเรานะพี่
เออเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยมันมันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้ว ดาวไปหนึ่งดาวไปหนึ่ง ดาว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  ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เออสุดยอดเว้ย
เอ้ยเอาดิวะเอาดิวะ
เออไงล่ะพี่มหา mozambique สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับทุกท่านกันในเกม Apex Legends นะครับผมกับ Anniversary Event นะครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นเลยนะครับ <laughs> เพิ่งมานะครับเพิ่งลองมาเล่นดูนะครับลองเล่นไปเกมหนึ่งก็อ๋อโอเคมัน มีอะไรหลายอย่างที่มาใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Anniversary ที่เป็นกล่องนะครับที่เป็นเหมือนของโห ตรุษจีนเหรอ <laughs> เฮ้ยอันนี้สวย โอ้มี skin อะไรสวยๆบ้างครับ เฮ้ยผมชอบ Lifeline มาก Lifeline นี่เคยมีแล้วปะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจครับเพราะว่า อย่างช่วงปีที่แล้วนี่ผมไม่ได้เล่นเลยนะฮะอย่าง Apex เนี่ยเพิ่งกลับมาเล่นอย่างเต็มตัวนะฮะ มีอะไรบ้างเอ่ย คอลเลกชันอ๋อมีซื้อด้วยอ๋อซื้อใช้โอ้ใช้ตังจริงด้วยนะฮะเออใช้ตังจริงด้วยแล้วก็จะมีนี่ครับเก็บเลเวลนะครับเพื่อปลดล็อกอ๋อจะได้กล่องต่างๆด้วยเอามาเปิดของน่าจะเป็นของใน skin เมื่อกี้นะฮะในชุดเมื่อกี้อ่าแล้วก็มีกิจกรรม อ่าลงเล่นแล้วจะได้ปืน mozambique loadout ก่อนเลยอ๋อเริ่มต้นจะได้ mozambique เลยใช่ไหมฮะอ๋อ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 โอเค แล้วว่ากิจกรรมกิจกรรมต้องเปย์นะฮะใครอยากได้คุงต้องเปย์นะครับมาเปย์คุงไม่ได้นะครับผม <laughs> เออแต่น่าเล่นนะฮะกิจกรรมแบบอะไรนะลงไปปุ๊บได้นี่เลยใช่ไหมได้ loadout เลยใช่ไหมได้ mozambique เออน่าสนใจและผมเพิ่งเห็น quest ครับที่ผมบอกว่าอะไรนะที่ได้ mozambique มาเริ่มต้นใช่ไหมโอ้โหทำ damage สามพันสามร้อยสามสิบสาม โดยใช้ mozambique โอ้ my god <laughs> ยากจัดๆของนี้มันต้องลุยสิครับทุกคน มีคนเขามี skin ใหม่แล้ว ผมต้องนั่งฟาร์มไปต่อไปแล้วกันเขาไม่เปย์ <laughs> Let's go เพื่อนเราลงตรงนี้กันดีกว่า ลงพร้อม mozambique คู่ใจ
ฟูสควอต
กับ สามพัน damage ที่ทำยากเหลือเกิน
นี่
เออ เออ เฮ้ยได้ของ mozambique แล้วเว้ย เออ
ไม่ใช่แก๊สเรานะพี่
เออเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย มัน มันล้มแล้ว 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 มีอีกปะมีอีกปะ ข้างหลังพี่ ข้างหลังพี่ บ้าเอ้ย ดาวไปหนึ่งดาวไปหนึ่ง ได้ปะได้ปะ ไหนวะ สวย ไม่มีเลือดแล้วครับ คุณต้องฮิวแล้วเรียกมือเลยครับครับเชฟอยู่ข้างหน้าเราเลยสาม
ขอฮีนก่อน
ยังไงยังไงสแกนอยู่ข้างหน้าโอ้ ล้มล้ม ไม่เอาเพื่อน เฮ้ reload มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว ก่อแตกก่อแตกก่อแตกขอหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะ ขอเกาะคืนหน่อย เออ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สวยได้ก่อนแล้วพี่ได้ก่อนแล้วพี่ได้ก่อนแล้วพี่ได้ก่อนแล้วขึ้นไปฆ่ามัน กระสุนหมดแล้วกระสุนมีกระสุน Mozambique หมดแล้ว ได้เปล่า
สวย
finish มาเลยเพื่อนนั่นแหละสวย ขอกระสุนหน่อย
มีอีกมีอีก
โอเคกระสุนมีเหลือนัดเดียวแล้วว่าเอ้ย
มันมาอีกที
เออดาว โอ้ยอะไรเยอะแยะเนี่ยเพื่อนถามจริง เออกระสุนหมดแล้วครับ <laughs> เออเดี๋ยวเพื่อนกระสุนหมดอ่ะโอ้โหเมื่อกี้กระสุนไม่หมดนะ นี่นี่ตัวเดียวเดียว สวยสวย ชุบหน่อยเพื่อน thank you teacher
ขอตบหน่อยไอ้สัตว์
thank you teacher how you today thank you
เออเออ
เอาโดนอีก
เอ้ยเพื่อนโดนต่อย เพื่อนโดนต่อย
จัดการมันเพื่อนตัวทีมอยู่เออ
เพื่อนโดนถีบ โอ้ เพื่อนโดนถีบตาย
เหงาเลยอ่ะ
โอ้รอดไปสามตัวเลย
ไม่ทันแล้ว โอ้ไม่มีมีมีตี้เดียวมีตี้เดียว
ขโมยหน่อย ได้เหรอ
เออมีตี้เดียวลงเลย
ครับ ปะทะแม่งเลยอย่าให้มันเก็บของเอาไม่ใช่นี่หว่าไปนู่นแล้ว
อ้าวลงมา ขอบคุณครับเพื่อนแย่งของกับเพื่อนไปเลย ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย นี่พี่จะหลอกล่อมันตกใจ นี่นี่นี่ข้างหน้านะ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งละ
ก็แตกก็แตก
แต่จะกินไม่ได้ละ ทำนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะเอา damage เพื่อนขอ damage หน่อย เออขอบคุณครับ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลัง
ตัวมาตัวมาตัวมา ได้อยู่ ตาย
อู้
ต้องจังซี่สิวะเพื่อน
นาย
Recharging shields.
พี่ก้องเอานี่ไป
นี่มันของโปรด เออทะลุเกาะอีสปอร์ต
เอานี่ไปก็ได้ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ได้ โอ้โห ขอบคุณครับ เยี่ยม อยู่ข้างบนวน
ไปเลยแล้วกัน
เข้าเกาะละ ไปเข้าเรือละ
ไปเข้าเข้าเนื้อแล้วก็ไป
โอเค มา ไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะ ultimate นะ ultimate ultimate นะ ultimate นะ ultimate นะ
Find yourself in the shadows.
มันขับรถหนีว่ะ จะหนีไปไหน เออ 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 เออโอเคปาระเบิดไปแล้วปาระเบิดไปแล้ว หลังหินปะหลังหินปะ อ๋อเพื่อน
โอ้โห
ความแม่นยำผมนี่บอกแล้วสิบเปอร์เซ็นต์
มึงวิ่งอะไรเนี่ยมันหนี
หนีอย่างเดียวเลย
เปิด
กอแตกกอแตกกอแตก อย่าเพิ่งยิงผม ขอฮิวนึงฮิวนึงฮิวนึง
ดาวดาวดาว
สวยอีกตัวโดดเดียว
โอ้ยดาว ตัวเดียวตัวเดียวข้างหลัง
โอ้จะตายจะตายจะตาย บาร์นี่จะเปลี่ยนลูกซอง
ตัวเดียวปะ
สวยเพื่อนหมด very good โอ้ถ้าเมื่อกี้ชาร์จลูกซองทันนะบอกเลยว่าได้เลยนะเพราะพี่ยิงเลือดแบบเหลือเหลือยิมเดียวเท่านั้นกี้เสียดาย
สวย อุ้ยเจอของอ๋อมันอยู่นี่
ultimate นะ อยู่ข้างล่างพี่เลยอยู่ข้างล่างพี่เลย
ไม่ใช่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าพี่เดีย
บ้าแล้ว ultimate ปุ๊บมาเลย อ่ะ ยิงไอ้นี่ไปละไม่ให้มันออกละ ดาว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 หนึ่งละ ฟินิชไปเลยเพื่อนสวย กอดทองนะกอดทองนะกอดทองนะ โอ้ไกลเหลือเกินเพื่อน ถ้าข้ามไปอะตายแน่ ต้องไปทางนี้ไปทางขวาไปทางขวา ถ้าจะเอามาต้องไปทางขวา
Champion's gone.
มาแล้วพี่มาแล้ว
เพื่อนมึงไม่ใช้เซตอันติเมตอะไรหน่อยเหรอครับ
มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วบวกกันอยู่บวกกันอยู่บวกกันอยู่
มันจะได้สะดวก
สวัสดีครับ อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เย็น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 
โอ้ my god โอ้ my god ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง หิวแป๊บนึงหิวแป๊บนึง หมด
อ้าววัดตัง ก็มามาฮีในนี้
ได้ได้ได้
Just a scrape. One
หมดไปล้างหนึ่งตีนะครับ
Be my shield, skinbag.
เฮ้ยมีอีกมีอีก
Throw it.
ไปเลยเพื่อนเอาไฟไปเลย
มาทำไมครับนี่
ไม่หมดดีไม่หมดดีไม่หมดดี
Using him.
โอ้ยเพื่อน
Getting shot.
จะวิ่งไปใส่เขาอย่าง
Someone's got a death wish.
เดียวเลย
Healing.
เห็นนะ
บอกได้บอกได้บอกได้ ลังไปจ้า เฮ้ยมาขับรถว่ะ
Recharging shields.
โดนเกาะ
มาขับรถปะ ฟาร์มสุดแล้วเดี๋ยวเราเข้าอุ้ยต้องเข้าวงแล้วต้องเข้าวงแล้วต้องเข้าวงแล้วไปเร็วเร็วเร็วตายวงก็ร้องไห้เลยนะถ้ามาตายวงเนี่ย จริง
เอ้ยพี่เขาจะไปฝั่งนู้นวะ
อ๋อไม่ทันแล้วอ่ะ
เอาไงดีพี่พี่เลย
Package coming down.
บ้าเอ้ยพี่กำลังไป หิวสู้ได้หิวสู้ได้หิวสู้ได้
ไม่เป็นไรเรายังเรายังหินได้อะนี่นี่เข้าเข้าท่อใต้นี้นะ
อ่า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 
Be my shield, skin bag. I'm healing.
ultimate มาละ ultimate มาละ ultimate มาละ
พี่เราต้องอ้อมปะวะ
อยู่ข้างบนปะข้างบนนู่นเลยนี่หว่า
Right here.
ใช่มันอยู่ข้างบน
บ้าเอ้ย snipe ด้วยดิ
อ้อมไหม
Recharging shields.
อ้อมอ้อมอ้อมอย่างเดียวเลยอ้อมอย่างเดียวเลย
อ้อมเถอะ งั้นก็ไม่ได้แดกคุณหรอกครับบอกเลย
เฮ้ยข้างหน้ามี
เฮ้ยมันจะไปปะทะกันแล้วไม่ไม่พี่อย่าเพิ่ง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 มันมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
ข้างหน้าก็มีอีกตีนึง ไม่รู้แอบก่อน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 
อ้อมก่อนอ้อมก่อน
Let them fight แต่ว่าเฮ้ยเอ้ยเพื่อนไม่เห็นไม่เห็นเพื่อนแม่งยิงไปแล้ว <laughs> บ้าเอ้ยเพื่อนเพื่อนหิว
แม่งมันมีอาวุธแดงเลยเหรอพี่
ไม่รู้พี่อ้อมแล้วพี่อ้อมแล้วพี่เข้าวงก่อน ใจอยากบวก แต่เลือด
แต่อยากบอกแต่แต่แต่ไม่ไหวไม่ไหว
เลือดแบบไม่ไหววะ ไม่ไหวอะเราอยู่จุดเสียเปรียบมาก
ไม่ไหวไม่ไหว แต่เปรียบจริง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเราอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเราเลย
เฮ้ยมันไม่เห็นไม่เห็นไม่ไม่เห็นไม่เห็น ผมออกไปแล้วออมโลกแล้วพี่
ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ ผมมีได้เปรียบอยู่
นี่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  อ้อมไปยิงหลังแม่งว่ะ ไม่คือ
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายสามซ้ายเรา สามซ้ายเรา
Spotting a target for death.
ไม่เป็นไรพี่มัน
มีมีมันมันมัน
Welcome to the shadows.
เราแตก
เออ เอาล้มเฉย
ดาว
ถามช่วยหน่อยถามช่วยหน่อยช่วยหน่อย thank you ได้ได้ได้มีมีนี่ด้วยมีมีเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มได้อยู่ เราขึ้นบนเราขึ้นบนเราขึ้นบนดักนี่ดักนี่ดัก นี่
Get over here.
Yo, we should def check out that care package.
Recharging shields.
พี่ได้อยู่พี่ได้อยู่ ตายตายตัวหนึ่งตายหนึ่งละ
Killed one.
ได้ปะได้ปะ
ตายหมด
Using a med kit.
สวย
เหลืออีกตัวเดียว
ต้องเข้าวงแล้วจ้า
โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยเพื่อนมาได้มั้ยน่ะ
วงแรงนะวงแรงนะ เอาที่สามชุบได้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 
Using a med kit.
สามชุบแล้วเลือดเพิ่มเอ้ยแต่ไม่ได้ต้องรอไม่เข้ามาก่อน ชุบเลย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 
พี่ก้องดูหลังหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่
ยังไม่มีโอกาสแบบ อันนี้เลยอะ
เก็บของไม่ได้แล้วอีกตีนึงนะอยู่ตรงนู้น
ใช่แต่เราไปนู่นเถอะ
เรานี่โอ้โดนยิงโดนยิง บ้าเอ้ยโอ้อยู่ไกล
Getting shot. Someone's got a death wish.
อยู่สูงมาก อ้อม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 เราอ้อมอย่างเดียวฮะ <laughs> โอเค
เอาเดเอาเดเอาเดมึงยิงกูได้กูอ้อมเนี่ยเอาเลย
go เอาเดี๋ยวเราอ้อมเข้าวงไว้เราอ้อมเข้าวงไว้โอ้ยมึงยิงกูเฉย เลย
Someone's got a death wish.
คำคำคำ
How you like that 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 that
เอาเด กูจะ
Shields are low. Recharging.
ยื้อจนวินาทีสุดท้ายเอามา <laughs> ไปพี่ตรงนั้นดีกว่า
ใช่ตรงนั้นแหละมันมันที่ที่เดียวที่ไม่เก็บกระสุน มันเข้าวงไปแล้วมันรออยู่
มันอยู่นี่
มันเข้ามาแล้วบ้าเอ้ย
Shut it,
มีตัวอ้อมซ้ายมีตัวอ้อมซ้ายมีตัวอ้อมขวามาตัวอ้อมขวามาตัวอ้อมขวามา
ไม่ใช่ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม ตัวปลอมอันนี้ตัวปลอม
ตัวปลอมนี่หว่า บ้าเอ้ย
ผมบอกแล้วว่าตัวปลอม
Recharging shields.
อยู่ก่อนอยู่ก่อน แต่ตอนนี้มาจริงละเนี่ยมาจริงละ ขอแต่จะดาวตัวนึงจะดาวตัวนึง
Reloading.
ได้ปะได้ปะ
เราผมกันนะ
ดาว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 ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เออดาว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  เดี๋ยวผมช่วยตัวเองเดี๋ยวผมช่วยตัวเองไม่ต้องสน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ultimate มาแล้วนะ ultimate มาแล้วนะ
ได้ได้ได้
พี่ ultimate พี่ ultimate ultimate แล้ว ultimate แล้ว อ้าวแชมเปี้ยนว่ะเออ
อ้าว เพื่อนแม่งไปเลยตายหมดเลย
เออสุดยอดเว้ย
เออเอาดิวะเอาดิวะ
เออไงล่ะอภิมหา Mozambique วู้ very good
You are the Apex Champions.
เรียกว่าให้เพื่อนช่วยจัดการ very good ครับผม
เนี่ย เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ครั้งเดียวชนะเลย
แชมเปี้ยนได้เท่าไหร่เนี่ย โหเพื่อนเก็บไปพันแปดผมเก็บพันสี่เอง
โอ้
<laughs> เดือดจัดจัด
จีอาร์จีจี
สุดยอด
จีกับเพื่อน
อ่า จี จี ไป โอเคครับผม วันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ได้แชมป์ไปเดี๋ยวขอดูครับว่าผมทำ damage ไปเท่าไหร่ละเมื่อกี้หลังจากเล่นไป
mozambique เนี่ย
โอ้หนึ่งพันหกร้อยแล้ว เอ้ย ได้มาครึ่งทางแล้วครับ เดี๋ยวต้องฟาร์มต่อ มันจะได้อะไรนะ ได้ที่ห้อยปืนนะ เฮ้ย เป็นเทพ mozambique <laughs> โอเคนะครับ แต่ขอก่อนจะไปเปิดกล่องแล้วหน่อย กล่องฟรีที่มันได้มา ซึ่งไม่ใช่กล่องอีเวนต์นะฮะ <laughs> เฮ้ย ได้ทองด้วย ได้ทองด้วย
เดี๋ยวนะ <laughs> เพื่อนชวนเล่นนะ
ได้ banner ว่ะ banner ของใครอ่ะ ของเวทเหรอ เออ เวท banner frame เท่ เปิดต่อ เปิดต่อ เอาให้ครบครับ เอาให้ครบ เพื่อนตายให้แล้วชวนเล่นด้วยนะ เฮ้ย สีม่วง เฮ้ย ของดีอยู่ ปืน โอ้โห ปืน <laughs> สีม่วงมาจ้ะ อีกหนึ่งกอง อีกหนึ่งกอง ฮึบ ฮึบ โอ้โห ขาวจั๊วะ โอเคครับผม วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ดูเดือดกันไป สำหรับอภิมหาการเล่น mozambique ไว้เจอกันใหม่ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ